คำแปลพระคาถาชินบัญชร ของสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมลังสี แห่งวัดละคังโคสิตาราม พระพุทธเจ้าและพระนราสภาทั้งหลาย ผู้ประทับนั่งแล้วบนชัยบัลลังก์ ทรงพิชิตพระยามาลาธิราช ผู้พรั่งพร้อมด้วยเสนาราชพาหนะแล้ว เสวยอมตะรสคือ อริยสัจธรรมทั้งสี่ประการ เป็นผู้นำสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ มียี่สิบแปดพระองค์คือ พระผู้ทรงพระนามว่าตันหังกรเป็นอาทิพระพุทธเจ้าผู้จอมมุนีทั้งหมดนั้น ข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญมาประดิษฐานเหนือเศียรเกล้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประดิษฐานอยู่บนศีรษะ พระธรรมอยู่ที่ดวงตาทั้งสอง พระสงฆ์ผู้เป็นอากรบ่อเกิดแห่งสรรพคุณอยู่ที่อก พระอนุรุทธะอยู่ที่ใจ พระสารีบุตรอยู่เบื้องขวา พระโมคคัลลาอยู่เบื้องซ้าย พระอัญญาโกณฑัญญะอยู่เบื้องหลัง พระอานนท์กับพระลาหุลอยู่หูฝา พระกัสสปะกับพระมหานามะอยู่ที่หูซ้าย พระมุนีผู้ประเสริฐคือพระโสภิตะ ผู้สมบูรณ์ด้วยสิริ ดังพระอาทิตย์ส่องแสงอยู่ที่ทุกเส้นขน ตลอดล่างทั้งข้างหน้าและข้างหลัง พระเถระกุมารกัสสปะ ผู้แสวงบุญทรงคุณอันวิเศษ มีวาทะอันวิจิตรไพเราะ อยู่ปากเป็นประจำ พระปุณณะพระอังคุริมานพระอุบาลีพระนันทะและพระศรีวลี พระเถระทั้งห้านี้จงปรากฏเกิดเป็นกระแจะจุนเจิมที่หน้าผาก ส่วนพระอสีติมหาเถระที่เหลือ ผู้มีชัยและเป็นพระโอรสเป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้า ผู้ทรงคุณชัยแต่ละองค์ล้วนรุ่งเรืองไพโรจน์ ด้วยเดชแห่งศีลให้ดำรงอยู่ทั่วอวัยวะน้อยใหญ่ พระรัตนสูตรอยู่เบื้องหน้าพระเมตตาสูตรอยู่เบื้องขวา พระอังคุริมาลปริตอยู่เบื้องซ้ายพระทชักขสูตรอยู่เบื้องหลัง พระขันธปริตร พระโมรปริตร และพระอาตานาติยสูตร เป็นเครื่องกลางกั้นดุจหลังคาอยู่บนนภากาศ อหนึ่งพระชินเจ้าทั้งหลาย นอกที่กล่าวมาแล้วนี้ ผู้ประกอบด้วยกำลังนานาชนิด มีศีลาธิคุณอันมั่นคง คือสัตตปการเป็นอาภรณ์ มาตั้งแวดล้อมเป็นกำแพงคุ้มครองเจ็ดชั้น ด้วยเดชานุภาพแห่งพระอนันตชินะเจ้า ไม่ว่าจะกระทำกิจการใดๆ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า เข้าอาศัยอยู่ ในพระบัญชรแวดวงกงล้อมแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอโรคะอุปัทวะทุกข์ทั้งหลาย ภายนอกและภายใน อันเกิดแต่โรคร้าย คือโรคลมและโรคดีเป็นต้นเป็นสมุฏฐาน จงกำจัดให้พินาศไปอย่าได้เหลือ ขอพระมหาบุรุษ ผู้ทรงพระคุณอันล้ำเลิศทั้งปวงนั้น จงอภิบาลข้าพระพุทธเจ้า ผู้อยู่ในภาคพื้นท่ามกลางพระชินบัญชร ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการคุ้มครองปกป้องรักษา ภายในเป็นอันดีชนี้ ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการอภิบาล ด้วยคุณานุภาพแห่งพระสัทธรรม จึงชนะเสียได้ซึ่งอุปัทวันตรายใดๆ ด้วยอานุภาพแห่งพระชินพุทธเจ้า ชนะข้าศึกศัตรูด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ชนะอันตรายทั้งปวงด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ขอข้าพระพุทธเจ้าจงได้ปฏิบัติและรักษาดำเนินไปโดยสวัสดีเป็นนิจนิรันดร์เทอญ